อ่านตื่นแล้วเหรอลูก โอ้ตื่นขึ้นมาก็เสียงดังเลยอะใครร้องเสียงดังอะใครร้องเสียงดัง ใครตื่นมาแล้วก็ร้องเสียงดัง
เช้าแล้วเช้าแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงสี่สิบนาที หลังจากที่รักจังตื่น เก็บที่นอนเรียบร้อยแล้ว ก็มาแอบดูวินวิน เมื่อคืนนี้ปล่อยให้วินวินนอนในกล่องกระดาษทั้งคืน ร้องเสียงดังมาก น้องอาจจะยังไม่ชินเนาะ ให้เขานอนในกล่องกระดาษ แล้วก็เปิดไฟให้เขาเพิ่มความอบอุ่น เป็นคืนแรกที่วินวินมานอนด้วย ที่ศาลาพักผ่อนกลางน้ำ ตอนนี้มาแอบดูวินวินยังไม่ตื่นเลย สงสัยเพลียจัด เมื่อคืนร้องทั้งคืนเลย น่าสงสารมากๆ แอบดูแอบดู
อ่านตื่นแล้วเหรอลูก โอ้ตื่นขึ้นมาก็เสียงดังเลยอะใครร้องเสียงดังอะใครร้องเสียงดัง ใครตื่นมาแล้วก็ร้องเสียงดัง ตื่นแล้วเหรอลูกโอ้หนูตื่นตอนไหนเนี่ยลูก นั่นวินอาวินวินอาวินวินน้องวินวินอ่ะขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยน้องวินตื่นแล้ว เสียงดังใหญ่เลย ร้องเสียงดังแต่ไกลเลย ตื่นแล้วเหรอลูก นอนหลับสบายไหม นี่ ตื่นมาก็จะอย่างนี้ละค่ะ ออกมายังไม่อยากออกมาใช่ไหมเอามาสิคะ เอามาสิคะ กระโดดออกมาสิ ไหวไหมลูก มาเร็วออกมาออกมา วินวินออกมาไหม น้องวินวินออกมาไหม หนูอยากออกไหม อ่ะหนูอยากออกมา หนูอยากออกมาเหรอลูก ฮะ อยากออกมาเหรอครับ อยากออกมา อ่ามาเร็วมาเร็วมาลูกมามาเล่นกันมา มามามาออกมา มานะ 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 มาสิมาสิอ่ะมาชีมาชีหาทางออกไหน ไหนลูก ไหนทางออกอยู่ไหนลูก ไหนไอ้อยู่ไหนล่ะ หนูจะออกยังไงล่ะ มาสิ
พาหนูออกจากรังมาแล้ว พาหนูกินข้าว พอหนูกินอิ่มปุ๊บ ก็มาหลับบนตักของแม่จ๋าแบบนี้เลย กินอิ่มปุ๊บ ก็มาหลับปั๊บทันทีเลย แสดงว่าหนูยังนอนไม่อิ่มใช่ไหม เป็นเด็กก็อย่างเงี้ยเนาะ กินอิ่มแล้วก็หลับ อิ่มปุ๊บเป็นหลับ พามานอนที่ตักนะคะ เอาผ้าปูไว้ กันน้องปี๊ดปี๊ดออกมา ให้น้องหลับก่อนนะ ดูสิ น่าเอ็นดูจังเลย เจ้าวินวินน้อย นอนหลับปุ๋ยเลย นอนเองเลยนะ นอนท่าหน้า <laughs> หน้าจิ้มอยู่บนตักแม่จ๋าเลย ปล่อยให้น้องนอนเนาะ นอนนอน นี่น้องพลิกตัวเริ่มพลิกตัวแล้ว เอาหน้ามาจิ้มตรง พุงแม่จ๋าเลย เอาปากจิ้มลงแบบนี้เลย ดูท่านอน เด็กน้อยวินวินนอน อ้า สะดุ้งตื่นนิดนึงพลิกตัว มีแบบนอน ก็เรียกว่านอนกิ้งพลิก <laughs> ก็สะดุ้งตื่นมานิดนึงเนาะ แอบดูแอบดูวินวิน แอบดูวินวินนอน อ้าว หนูตื่นแล้ว หนูตื่นแล้ว แม่แอบดูหนูทำไม แม่จ๋ามาแอบดูหนูทำไม มาแอบถ่ายหนูทำไม ดูคลิปหนูจบแล้ว อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องวินวินด้วยนะ สำคัญสุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพื่อที่จะได้ดูน้องวินวินในคลิปต่อไปนะครับ วินวินหลับต่อแล้วนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อที่จะดูคลิปใหม่ๆของวินวินต่อไป ส่งวินวินเข้านอนในกล่องต่อนะคะ เพราะว่าวินวินยังง่วงอยู่เลย ปล่อยให้วินวินนอนหลับในกล่องแบบสบายๆ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ